สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะฟังดูสวนกระแสหน่อยๆ คือเรื่องการเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หลายคนก็อยากจะหาทางลัดเนาะแต่ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ชี้ไปอีกทางเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ว่าทางที่ว่านี่คืออะไร
ครับ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากข้อเขียนชื่อ Strategies for Accelerated Personal and Professional Growth เขารวบรวมไว้ตั้ง 18 ข้อนะครับ เป็นกลยุทธ์หรือจะเรียกว่ากฎก็ได้สำหรับการพัฒนาตัวเอง แต่ที่มันน่าสนใจมากๆ คือ หลายข้อเนี่ย ฟังดูขัดกับที่เราเคยได้ยินมาเลยอะ
อืขัดยังไงคะ พอยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือมาขุดคุ้ย 18 ข้อนี้กัน ไม่ใช่แค่ดูว่ามันคืออะไรนะ แต่จะพยายามหาความเชื่อมโยง แล้วก็หาคำตอบว่าทำไมวิธีคิดที่ดูเหมือน แปลกๆ พวกนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้
กุญแจสู่การโตเร็วว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อย่างข้อแรกเนี่ยเป็นน้ำจิ้มเลย ลงมือทำในวันที่ไม่รู้สึกพร้อม
โอ้โห ฟังแล้วเสียวๆนะคะ
ใช่ไหมครับ หรืออีกข้อเลือกวินัยแทนแรงบันดาลใจ อันนี้ก็ท้าทายความคิดเรื่องต้องรอ feel
รอ passion อะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับ มันเลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ หรือการเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มาจากการรอความสมบูรณ์แบบหรอ แต่มาจากการลงมือทำไปเรื่อยๆ แม้แต่วันที่ไม่พร้อม ลองมาดูกันครับ
น่าสนใจค่ะ เริ่มเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกลุ่มแรกกันเลยดีกว่าครับ พวกทัศนคติกับการเริ่มลงมือทำ ข้อที่เด่งมากๆเลย คือข้อ 1 ทำในวันที่ไม่พร้อม แล้วก็ข้อ 6 ลงมือก่อนเข้าใจทุกอย่าง สองข้อนี้เหมือนแบบว่าบอกให้เราโยนตำราเตรียมตัวทิ้งไปเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ ขัดกับความรู้สึกเรามากๆเลย
มันขัดกับความรู้สึกที่ว่าต้องพร้อมก่อนสิใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการท้าทายความคิดเรื่อง perfectionism หรือความสมบูรณ์แบบมาก ๆ คือบทความนี้พยายามจะบอกว่าการรอให้พร้อมที่สุด หรือรอให้เข้าใจทุกอย่างเป๊ะๆเนี่ย มันมักจะเป็นกับดักค่ะทำให้เราได้ไม่ได้เริ่มสักที
อ๋อ เพราะความพร้อม100%มันไม่มีจริง
ใช่ค่ะ แทบไม่มีเลย การลงมือทำไปเลยข้อหนึ่ง แม้จะยังงงๆไม่แน่ใจบ้างเนี่ย มันกลับกลายเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ไปเลยข้อ 6 เพราะการลงมือทำนี่แหละค่ะ ที่จะค่อยๆทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น ว่าต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่ม เหมือนขับรถในหมอกนะคะ
ครับครับ
เห็นทางข้างหน้าไม่ไกล แต่ก็ขับไปได้เรื่อยๆ จนถึงที่หมาย การลงมือทำมันให้feedback ทันทีทำให้เราปรับตัวเรียนรู้ได้เร็วกว่านั่งคิดอย่างเดียวเยอะเลยค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนว่า การทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเนี่ยไม่ใช่ประมาทแต่เหมือนเปิดให้เรียนรู้จากของจริงเลย แต่พอทำแล้วมันก็ต้องมีพลาดบ้างใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งก็พาเราไปข้อ 8 ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนไม่ใช่ตราบาป กับข้อ 11 กล้าพูดว่าไม่รู้เพื่อเปิดทางให้ได้รู้สองข้อนี้เน้นเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องลบๆเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือหัวใจเลยที่ทำให้คนที่โตเร็วต่างจากคนอื่น การมองความล้มเหลว ข้อ 8 ไม่ใช่จุดจบไงคะ แต่เป็นข้อมูล เป็น feedback ที่มีค่ามาก เป็นโอกาสให้ปรับปรุงพัฒนาทำให้ไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก ซึ่งสำคัญมากในโลกที่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้
ครับ แล้วเรื่องกล้าพูดว่าไม่รู้ล่ะครับ ข้อ 11
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ การกล้ายอมรับว่าฉันไม่รู้เนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่ทำยากสำหรับหลายคน มันคือสิ่งที่เรียกว่า ความถ่อมตัวทางปัญญา หรือ intellectual humility นะคะ
ความถ่อมตัวทางปัญญา
ค่ะ คือยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง มันจะเปิดประตูให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้จริง ๆ ถ้าเราติดอีโก้คิดว่าต้องรู้หมด เราก็ปิดตัวเองเลย สองข้อนี้มันทำงานคู่กันค่ะ คือกล้าลองซึ่งอาจพลาดได้ พอพลาดหรือไม่รู้ก็ยอมรับ แล้วก็เรียนรู้จากมัน วนไปแบบนี้ค่ะ
เป็นลูปของการเรียนรู้เลยนะครับ การปรับทัศนคติเรื่องความผิดพลาด ความไม่รู้ นี่เป็นเรื่องข้างในตัวเรา แต่ดูเหมือนว่าการจัดการปัจจัยภายนอก กับความคิดฟุ้งซ่านก็สำคัญเหมือนกัน อย่างข้อ 9 ที่บอกเลิกเสียเวลาเปรียบเทียบตัวเองกับใคร กับข้อ 15 ปล่อยวางอดีตไม่ยึดติดความพลาด เหมือนเป็นการเคลียร์สมองให้โฟกัสกับปัจจุบันกับอนาคตเราเองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องการจัดการพลังงานแล้วโฟกัสเลยสำคัญมาก การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นข้อ 9 เนี่ยเป็นหลุมพรางทางใจที่ใหญ่มากเลยนะคะ มันไม่ได้แค่ทำให้ท้อนะ แต่ทำให้เราหลงทางจากเป้าหมายจากเส้นทางของเราเอง ข้อเขียนนี้ย้ำว่าเกมที่เราควรเล่นคือแข่งกับตัวเองเมื่อวานนี้
อ่า ดีขึ้นวันละนิด
ใช่ค่ะ พยายามดีขึ้นทีละวัน ไม่ใช่พยายามจะเป็นเหมือนคนอื่น ส่วนการปล่อยวางอดีตข้อ 15 ไม่ว่าจะสำเร็จจนเหลิงหรือพลาดจนกลัว มันก็ดึงเราไว้ทั้งนั้นเลยค่ะ การยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราเสียพลังงานไปคิดเรื่องที่แก้ไม่ได้แล้ว
แทนที่จะเอาพลังงานมาสร้างปัจจุบันเนาะ
ถูกต้องค่ะ เอามาสร้างปัจจุบันสร้างอนาคตดีกว่า
แล้วเรื่องการสร้างแรงขับจากข้างในล่ะครับ มีข้อ 17 บอกว่า ผลักตัวเองทุกวันไม่ต้องรอใครมาบอก อันนี้ก็ดูเชื่อมโยงกับการไม่ต้องรอปัจจัยภายนอกเหมือนกันนะครับ
เป็นจุดที่สำคัญมากค่ะ แล้วมันก็เชื่อมกับเรื่องวินัยที่เรากำลังจะคุยกันต่อด้วย การรอแรงบันดาลใจจากข้างนอก หรือรอให้ใครมาสั่งมากระตุ้นเนี่ย มันเป็นการพึ่งพาที่ไม่ยั่งยืนเลยค่ะ คนที่โตเร็วมักจะมีแรงขับจากข้างใน
Internal locus of control.
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย เขารับผิดชอบการกระทำผลลัพธ์ของตัวเอง การผลักตัวเองข้อ 17 ทุกวันแม้จะนิดเดียวก็ตาม มันคือการสร้างโมเมนตัมที่ไม่ต้องพึ่งอะไรข้างนอก มันคือการแสดงความเป็นเจ้าของ ownership ในเส้นทางการเติบโตของเราอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ทีนี้พอเรามีทัศนคติพร้อมลุย ไม่กลัวพลาด ไม่เปรียบเทียบ มีแรงขับจากข้างในแล้ว แหล่งข้อมูลนี้ก็ชี้ไปที่กลุ่มถัดไป คือเรื่องการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเองแบบเป็นรูปธรรม ซึ่งน่าสนใจว่าเขาเน้นนิสัยเล็กๆ แต่ทำสม่ำเสมอ เช่น ข้อ 2 อ่านวันละนิดให้สมองไม่หยุดนิ่ง ข้อ 4 ฟังให้มากกว่าพูดในทุกวงสนทนา แล้วก็ข้อ 5 จดบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ทุกวัน ทำไมเรื่องดูพื้นฐานพวกนี้ถึงสำคัญนะครับ
เพราะนิสัยเล็กๆ แต่สม่ำเสมอพวกนี้ละค่ะ คือเครื่องจักรสำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตระยะยาว การอ่านข้อ 2 แม้จะแค่วันละหน้าสองหน้า แต่ถ้าทำทุกวันนะ มันจะค่อยๆสะสม ค่อยๆ เปลี่ยนฐานความคิดเราไปเลย เหมือนหยดน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็กร่อนได้เนาะ
ครับครับภาพชัดเลย
การอ่านคือการเติมวัตถุดิบทางปัญญาเรื่อยๆ ส่วนการฟังให้มากกว่าพูดข้อ 4 อันนี้เป็นทักษะที่คนเก่งๆ มักจะมีเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เงียบนะ แต่เป็นการฟังอย่างตั้งใจ active listening เพื่อเข้าใจมุมมองคนอื่น เก็บข้อมูลเชิงลึก ซึ่งทำให้เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนที่เอาแต่พูดเรื่องตัวเอง
อืม จริงครับ
และสุดท้าย การจดบันทึกข้อ 5 ไม่ใช่แค่จดเลคเชอร์นะคะ แต่มันคือการกลั่นกรองความคิด สรุปบทเรียนที่เราเจอในแต่ละวัน ไม่ให้มันหายไปตามเวลา การจดบันทึกเหมือนเราสร้างคู่มือโตฉบับส่วนตัวเลยค่ะ
กลับมาทบทวนได้ตลอด
ใช่ค่ะ ทบทวนต่อยอดได้ตลอด
การอ่านฟังจดบันทึก นี่เหมือนลงทุนเวลาพลังงานเพื่อสะสมความรู้ปัญญา แล้วข้อ 13 ที่ว่าลงทุนกับตัวเองมากกว่ากับสิ่งของล่ะครับ มันขยายความเรื่องนี้ยังไง
ข้อ 13 นี่เหมือนเป็นแกนหลักที่เชื่อมเรื่องพวกนี้เข้าด้วยกันเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นลำดับความสำคัญที่ถูกต้อง การลงทุนในความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ หรือแม้แต่สุขภาพตัวเองเนี่ย มันเป็นสินทรัพย์ที่เพิ่มค่า appreciating asset อย่างแท้จริง
อ๋อ สินทรัพย์เพิ่มค่า
ค่ะ มันติดตัวเราไปตลอด สร้างโอกาสใหม่ๆ เพิ่มศักยภาพให้เราได้เรื่อยๆ ต่างจากการลงทุนในวัตถุสิ่งของ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์เสื่อมค่า depreciating asset แล้วก็ให้ความสุขแค่แป๊บเดียว
จริงครับ
การเลือกใช้เงินหรือเวลาไปกับการเรียนคอร์สใหม่ อ่านหนังสือดีๆ ดูแลสุขภาพ แทนที่จะซื้อของแพงๆ ฟุ่มเฟือยเนี่ย มันสะท้อนความเข้าใจในคุณค่าระยะยาวของการพัฒนาตัวเองค่ะ
แล้วการมองหาความรู้ในทุกสถานการณ์ล่ะครับ ข้อ 16 มันต่อยอดจากการลงทุนในตัวเองยังไงครับ
ข้อ 16 มองหาความรู้ในทุกสถานการณ์ อันนี้เป็นการขยายกรอบความคิดเรื่องการเรียนรู้ให้กว้างไปอีกค่ะ คือไม่ใช่แค่เรียนจากหนังสือจากคอร์ส แต่เป็นการเปิดใจรับบทเรียนจากทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเลย
ทุกอย่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความล้มเหลว คำติ คำชม หรือแม้แต่แค่สังเกตสิ่งรอบตัว คนที่ฝึกมองหาบทเรียนในทุกประสบการณ์ จะเปลี่ยนทุกสถานการณ์ ให้เป็นการลงทุนในตัวเองได้อัตโนมัติเลย มันคือทัศนคติของ lifelong learner หรือนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่มองว่าโลกทั้งใบเนี่ยคือห้องเรียนใหญ่ และทุกเหตุการณ์คือครูของเราค่ะ
มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและการลงมือทำต่อเนื่อง ข้อเขียนนี้ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างกับวงสนทนามากๆเลย ข้อ 3 เลือกอยู่ใกล้คนที่เก่งกว่า กับข้อ 14 อยู่ใกล้คนที่พูดเรื่องอนาคตไม่ใช่เรื่องคนอื่นทำไมสภาพแวดล้อมมันมีผลขนาดนั้นเลยครับ
เพราะเราเป็นสัตว์สังคมค่ะ เราได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างจากสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว เลี่ยงไม่ได้เลย การเลือกอยู่ใกล้คนที่เก่งกว่า มีความสามารถ หรือมีทัศนคติที่เราอยากพัฒนาข้อ 3 เนี่ย ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบนะ แต่เพื่อซึมซับมาตรฐาน แรงบันดาลใจแนวคิดดีๆ จากเขา แบบไม่รู้ตัว เหมือนเราอยู่ในน้ำอุ่น เราก็อุ่นตามไปด้วย
อ๋อเข้าใจครับ
ส่วนบทสนทนาข้อ 14 ก็เหมือนอาหารที่เรากินเข้าไปค่ะ ถ้าเราใช้เวลาส่วนใหญ่คุยเรื่องซุบซิบ เรื่องเก่าๆ เรื่องไร้สาระ มันก็หล่อหลอมความคิดเราไปทางนั้น แต่ถ้าเราเลือกอยู่ในวงที่คุยเรื่องไอเดียใหม่ๆ เป้าหมาย อนาคต การแก้ปัญหา มันก็จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ผลักดันเราให้มองไปข้างหน้า การเลือกคบคน เลือกวงสนทนา จึงเหมือนการออกแบบสภาพแวดล้อมให้เราโตได้ค่ะ
เป็นการออกแบบสิ่งแวดล้อมผือตัวเองเลยนะครับ นอกจากออกแบบสิ่งแวดล้อมแล้ว การกระทำต่อเนื่องของเราเองก็สำคัญไม่แพ้กัน ข้อ 7 เลือกวินัยแทนแรงบันดาลใจที่เราเกริ่นไปตอนแรก กับข้อ 10 ทำสิ่งเดิมซ้ำจนชำนาญกว่าคนทั่วไปสองข้อนี้เน้นพลังของการทำซ้ำ ความสม่ำเสมอ ซึ่งอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะครับ
น่าเบื่อแต่ทรงพลังมากค่ะ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดเลยนะ ในการพัฒนาตัวเอง เพราะมัวแต่วิ่งหาแรงบันดาลใจหรือเคล็ดลับใหม่ๆ ตลอดเวลา ข้อเขียนนี้ชี้เลยว่า แรงบันดาลใจมันไม่แน่นอนมามาหายหายแต่วินัยข้อ 7 นี่แหละ ที่จะพาเราผ่านวันที่ไม่อยากทำวันที่ไม่มีอารมณ์ วันที่เหนื่อย
คือทำทั้งๆที่ไม่รู้สึกอยากทำ
ใช่ค่ะทำสิ่งที่ควรทำไม่ว่าเราจะรู้สึกอยากทำหรือไม่ก็ตาม วินัยคือสะพานเชื่อมเป้าหมายกับความสำเร็จเลยค่ะ ส่วนการทำสิ่งเดิมซ้ำจนชำนาญข้อ 10 ก็ท้าทายความคิดว่าต้องหาอะไรใหม่ ๆทำเสมอ ความเชี่ยวชาญจริง ๆ ในทักษะอะไรก็ตาม ไม่ได้เกิดจากการทำหลาย ๆ อย่างพอใช้ได้นะคะ แต่เกิดจากการทำสิ่งเดียวซ้ำ ๆ อย่างตั้งใจ deliberate practice
การฝึกฝนอย่างตั้งใจ
ใช่ค่ะ ปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อย ๆ จนเก่งกว่าคนทั่วไป คนที่โตเร็วเข้าใจว่าความน่าเบื่อของการทำซ้ำคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความเป็นเลิศ
เหมือนวินัยเป็นเครื่องยนต์ แล้วการทำซ้ำคือการขับไปบนทางเดิมจนเชี่ยว
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วการบริหารเวลาพลังงานล่ะครับ ข้อ 12 จัดลำดับชีวิตให้สิ่งสำคัญอยู่ก่อนเสมอ กับข้อ 18 ใช้ความเงียบเป็นพลัง ใช้เวลาเป็นเพื่อน เข้ามาเสริมตรงนี้ยังไงครับ
สองข้อสุดท้ายนี้เหมือนการปรับจูนการเดินทางค่ะ การจัดลำดับความสำคัญข้อ 12 ตามหลักสำคัญก่อนด่วนทีหลัง important versus urgent ช่วยให้เรามั่นใจว่าได้ใช้พลังงานอันมีค่าไปกับสิ่งที่สร้างผลกระทบต่อเป้าหมายระยะยาวจริง ๆ ไม่ใช่หมดไปกับเรื่องจุกจิก เรื่องด่วนของคนอื่น
บริหารโฟกัสของเราเอง
ใช่ค่ะ ส่วนข้อ 18 ใช้ความเงียบเป็นพลังใช้เวลาเป็นเพื่อน อันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการโตเร็วไม่ได้แปลว่าต้องรีบร้อนตลอดเวลานะ แต่หมายถึงการทำงานอย่างมีจังหวะ รู้จักใช้ความเงียบ หรือช่วงเวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อคิด วิเคราะห์ วางแผน ตกตะกอนความคิด
การหยุดเพื่อคิด
ใช่ค่ะ แล้วก็มองเวลาไม่ใช่ศัตรูที่ต้องรีบเอาชนะ แต่เป็นเพื่อน เป็นพันธมิตร ที่ช่วยให้เราพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน ไม่ใช่พุ่งแล้วหมดแรง แต่เป็นการเดินทางไกลที่มั่นคง การเติบโตจริง ๆ อาจต้องการความอดทน การรอจังหวะ เหมือนปลูกต้นไม้เลยค่ะ ต้องใช้เวลาเนาะ
ครับ พอได้เจาะลึกทั้ง 18 ข้อแล้ว เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ เหมือนมันไม่ใช่แค่เทคนิคข้อๆ แต่เป็นระบบนิเวศของการเติบโตเลย อาจจะสรุปได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ อย่างที่เราคุยกันมา คือ 1. ปรับจูนความคิด ทัศนคติให้พร้อมลุย เรียนรู้จากความผิดพลาด โฟกัสที่ตัวเอง
ค่ะ
2. สร้างนิสัยการเรียนรู้สม่ำเสมอ อ่าน ฟัง จด ลงทุนในตัวเอง
อืม
และ 3. สร้างสภาพแวดล้อมที่ใช่ ควบคู่กับลงมือทำอย่างมีวินัย และใช้เวลาอย่างฉลาด ไม่ใช่แค่รีบ แต่ทำต่อเนื่อง ลึกซึ้ง
ออนไม่ได้แยกกันเลย มันส่งเสริมกันหมด ทีนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ ที่อาจจะช่วยให้เห็นพลังของการผสมผสานแนวคิดเหล่านี้ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราเอาการทำสิ่งเดิมซ้ำๆจนชำนาญข้อ 10 ซึ่งต้องอาศัยวินัยอย่างยิ่งยวดข้อ 7 มาใช้ในการลงทุนกับตัวเองอย่างต่อเนื่องข้อ 13 ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือพัฒนาของเดิมให้ลึกขึ้น โดยที่เราทำทั้งหมดนี้ด้วยทัศนคติที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครข้อ 9
โฟกัสที่ตัวเองล้วน
ใช่ค่ะ มีสมาธิกับกระบวนการของเราเอง แล้วก็ใช้ความเงียบและเวลาเป็นเครื่องมือข้อ 18 ในการตกตะกอนความคิด พัฒนาไปเรื่อย ๆ ไม่หยุด ลองจินตนาการดูว่าผลลัพธ์ของการเติบโตในระยะยาวที่เกิดจากการรวมพลังของแนวคิดเหล่านี้ มันจะทรงพลัง แล้วก็ต่างจากวิธีเดิมๆที่เราคุ้นเคยมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากๆเลยครับ
ค่ะ กู้หงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้แต่ละท่าน ลองนำกลับไปขบคิด แล้วก็ทดลองปรับใช้ในเส้นทางการเติบโตของตัวเองต่อไปนะคะ